สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมมารีวิวการตัดต้นมะพร้าวด้วยขวานกับเลื่อยโซ่ยนต์ครับ ก่อนรับชมก็กดติดตามให้ได้ด้วยครับ คือว่าบ้านผมจะทำกำแพงครับ ก็เลยมันติดที่ต้นมะพร้าวครับ ก็เลยจ้างลุงมาตัดต้นมะพร้าวครับ แกก็มีขวานกับมีดมาครับ แกก็ใจเอาจริงๆครับ แกก็ขึ้นไปแล้วก็ใช้ขวานฟันครับ อยู่นานขั้นครับ สรุปแล้วชั่วโมงหนึ่งแกได้ต้นเดียวครับ แต่แกก็ดีนะครับ แกสามารถไม่ให้ต้นมะพร้าวทับต้นไม้เสียหายเลยครับ นึกว่าเป็นความชำนาญของแกครับ แต่เราต้องการเร็วกว่านั้นครับ ก็เลยต้องไปหาเลื่อยโซ่ยนต์มาอีกมืออาชีพมาครับ แกกะแม่นมากครับ ไม่ให้ถูกอะไรเลยครับ ให้ลงตรงที่ว่างเปล่าพอดีพอดีครับ แกก็ตัดด้วยมือมาหลายปีแล้วครับ แต่เรามันต้องตัดหลายต้นครับ เฉลี่ยแกตัดต้นหนึ่งเกือบชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยไม่รอครับ ก็เลยให้แกตัดแค่ต้นสองต้นก็พอครับเห็นแกฟันแล้วก็จะเอาจริงๆครับ ก็เลยไปหามืออาชีพ มือเลื่อยครับ มาตัดครับ เปรียบเทียบกันแล้วหนึ่งชั่วโมงลุงได้ต้นเดียว กับมือเลื่อยอาชีพหนึ่งชั่วโมง ได้สิบต้นครับ ก็เลยต้องไปเอาเลื่อยมาครับ เพราะเราต้องทำกำแพงเร่งด่วนครับ กลัวกลัวฝนตกครับ เพราะเราต้องก่อกำแพงครับ ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ระหว่าง มือขวานกับมือเลื่อยครับ แถมมือเลื่อย เลื่อยเอาหัว มะพร้าวกลับบ้านอีกครับ ง่ายๆเลยครับ ทำงานชั่วโมงเดียวครับ แกก็ รับตัด ต้นละร้อยครับสิบต้นก็พันหนึ่ง ลุงแกก็ตัด ต้นละร้อยเหมือนกันครับเห็นแกตัดนานเหลือเกินก็เลยให้แกต้นละสองร้อยครับ สืบเนื่องจาก จะก่อกำแพงมันก่อไม่ได้ครับ มันติดต้นมะพร้าวครับก็กลัวมะพร้าวเวลาฝนตกมันจะล่มใส่กำแพงครับ ก็เลยต้องตัดทิ้งครับเสียดายก็เสียดายครับ สิบกว่าต้นครับฝั่งนี้ครับ ก็เลยถ่าย มาให้พี่น้องได้รับชมกัน ระหว่าง เลื่อยกับขวานครับ มือขวานมือเลื่อยครับ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ